นาควันจันทร์สายญาณนาคราชที่มาเกิดในวันจันทร์ นาควันจันทร์มีเสน่ห์ในตัว มีเสน่ห์กับเพศตรงกันข้าม พูดดีเจรจาดี พูดจาไพเราะอ่อนหวาน นาควันจันทร์ต้องทำบุญจะช่วยสนับสนุนส่งเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้น รักใครรักจริงจริงใจเกลียดใครเกลียดแรง อย่าพยายามไปผูกอาฆาตพยาบาทกับใครถึงจะดี มิตรดีมิตรแท้มีมาน้อย จงพยายามรักษามิตรเดิมที่ดีต่อกันไว้ ชอบเข้าสังคมเพื่อนฝูงเยอะ ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเงินทอง สิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาจะดี สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นยังคงอยู่ใกล้ตัว คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่เสมอ ทรัพย์สินเงินทองหามาได้ใช้ไป จึงควรเก็บในรูปแบบของทรัพย์สินที่ดินและบ้าน โชคลาภมีเข้ามาเนืองๆ อาจมีมาเข้ามาในรูปแบบมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวพญานาคราช โดยเราทีมงานวังทิพย์อินแปลง